รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องเดินตรงไป
ตรงมา
สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเราต้องทำ ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ฮะ
นอนไม่หลับใต้หมอนมีปืน เราน่าจะหาทางสร้างโรงพยาบาลมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าผม ไม่ได้เป็นผบตร จ้าช่วยไปเสียผมหน่อยผมไม่มีเวลาไปแต่เวลาไปเล่าให้คนฟังเมื่อกี้กูถูกตำรวจไถ
โมจะ อ่าผมไม่มีเวลาผมรีบ
ภรรยาผมไม่เคยไปกินเหล้าเมายาไปเล่น การพนันมีลูกที่ดีไม่เคยไปเที่ยวตะโกนถามชาวบ้านว่ามึงรู้จักพ่อกูไหมมึงรู้จักกูไหมลูกกูลูกใคร
รอด้วย
แม้ว่าตำรวจไทยเนี่ยจะด้อยแต่ด้วยความตั้งใจความทุ่มเทผมถึงกล้าพูดว่าตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้เนื้อหาของรายการเจาะใจเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงของตำรวจครับ ในรอบระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาในสังคมของเราเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายวงการตำรวจอย่างยิ่งมีคดีใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าคดีการถอดยศนายตำรวจใหญ่ที่แอบอ้างเบื้องสูงการเซ็นคำสั่งถอดยศอดีตนายกรัฐมนตรีคดีสะเทือนขวัญคดีฆ่าพระหมอคดีสะเทือนขวัญระเบิดที่ราชประสงค์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่นานของการรับตำแหน่งของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านนี้และวันนี้ท่านมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับ ช่วงเวลาหนึ่งปีของการทำงานอาจจะมีเวลาน้อยเพราะว่ามีมีงานเยอะมากเราไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์แต่วันนี้ท่านเกษียณอายุราชการแล้วมีเรื่องราวที่ผ่านมาที่จะมาเล่าให้เราได้เข้าใจแวดวงตำรวจได้ดีขึ้นและดูว่าตำรวจก็เข้าใจประชาชนได้ดีขึ้นอย่างไรรายการเจาะใจขอต้อนรับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกติผมเรียกว่าพี่ออสจริงๆแล้วถือว่ารู้จักกันมาเกินกว่าสิบปี
กว่า
นะครับแล้วก็ ช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่มีโอกาสได้คุยเลยเพราะว่าโอ้โหถ้าเอาตามข่าวหนังสือพิมพ์อย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ใช้คำว่าต้องแบ่งภาคเพราะมันมีคดีต่อเนื่องมากมาย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราคุ้นเคยกับ คุณสมยศหรือท่านท่านท่านสมยศเนี่ยก็จะเป็นวลีเด็ดในยุคสมัยผม ไม่ว่าใหญ่แค่ไหนผมก็จับ อ่าอันนี้อันนี้ด้วยความตั้งใจอะไรฮะ
ครับ สิ่งที่ผมพูดนะครับผมต้องการที่จะสื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าตำรวจในยุคสมัยของผมนี่นะครับ
ครับ
จะไม่เหมือนกับตำรวจในยุคสมัยอื่นๆเพราะว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยมักจะพูดกันเสมอว่าถ้าเป็นคนใหญ่คนโตเวลามีคดีแล้วเนี่ยตำรวจจะเลือกปฏิบัติหรือไม่กล้าปฏิบัติกับ
อ่า เดี๋ยวก็เป็นมวยล้มอะไรก็ว่ากันไป
ฮะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แคลงใจ
ฮะ
หรือพูดกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ฮะ
เราต้องการสร้างความเชื่อมั่น
ฮะ
ความเชื่อใจความศรัทธาเราจะต้องปฏิบัติกับทุกคนทุกฝ่ายอย่างทัดเทียมกันผมเชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ได้นะครับความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อถือความศรัทธาและก็ความระแวงสงสัยของพี่น้องประชาชนที่มีกับตำรวจมันจะค่อยๆหมดไปแล้วมันก็จะเกิดความรักขึ้น
เอาละวันนี้ท่านทำงานมาเกษียณอายุแล้วตั้งแต่สิ้นเดือนกันยายน
ครับ
ชินหรือยังครับเหงาไหมครับ
ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยู่ภายใต้กรอบของเวลาเมื่อพ้น จากตำแหน่งหรือเกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยเวลาเราเป็นคนกำหนด
อืม
และเราก็มีความรู้สึกว่าทำตามใจเราบ้างเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง
อ๋อ
<laughs>
เอางี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้ย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่ ท่านอดีตผบตรเนี่ยได้กล่าวไว้เนี่ยว่าฉันยุคของฉันจะเป็นเช่นนั้นเช่นนี้เดี๋ยวเราไล่ย้อนดูเป็นหลายๆคดีเลย
ครับ
มันจะสะท้อนมุมมองของพี่ออสอย่างไร
ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้เอาปัจจุบันก่อน
ครับ ครับ
ที่ไม่เหงาที่รู้สึกว่าให้กำหนดเวลาตัวเองได้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็พยายามจะเปลี่ยนนิสัยของตัวเองจาก คนที่เป็นคนตื่นเช้าก็อยากจะนอนตื่นสายๆบ้าง ทำอะไร
ความสุขความสุขคือได้ตื่นสายบ้าง
สบายๆเรื่อยๆบ้างก็รู้สึก โอเคนะครับไม่เหงานะครับผมนอกจากเป็นข้าราชการตำรวจแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือผมชอบทำธุรกิจด้วยเช่นอยากจะพัฒนาที่ดินนะครับอยากจะ
ครับ เช่น อสังหา
ทำร้านอาหารอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่
เดี๋ยว ไอ้พัฒนาที่ดินยังพอเข้าใจร้านอาหารด้วยเหรอฮะเป็นคนชอบ
ครับครับ
ทำอาหารเหรอฮะ
ครับก็ เผอิญนะครับก็ลูกชายเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะครับลูกชายเป็นตำรวจนะครับตอนนี้เป็นยศร้อยตำรวจโทนะครับ
อ่า ยศอะไรล่ะ ร้อยโท
ก็อยากให้ลูกชายเนี่ยได้ทำธุรกิจประกอบ ไปด้วยคือเหมือนกับ sideline นะครับก็มีพรรคพวกเขามาชวนทำร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับซึ่ง
เปิดร้านอาหาร อ๋อ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแนวใหม่ เป็นตลาดสด เป็นอาหารสดเป็นอาหารที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นสดๆนะครับลูกค้าที่เข้าไปมีโอกาสเลือกได้หลายๆอย่างเช่นหนึ่งซื้อแล้วเอากลับไปทำประกอบอาหารที่บ้าน
ฮะ เอง อ่า
สองซื้อแล้ว ให้เชฟของเราทำหรือสามซื้อแล้ว
อ่า
ทำโดยมีคนคอยสอนให้ทำ
ทำเองเงี้ยเหรอ
อ่าครับมันก็จะเกิด
อ๋อมันกึ่งร้านอาหารกึ่งโรงเรียนกึ่งตลาด
กิจกรรมขึ้นครับจะเลือกอย่างไรก็ได้ครับ
เปิดยังฮะเปิดยังฮะ
จะเปิดประมาณเดือนมีนาคมนะครับที่สุขุมวิทสามสิบเก้า
ปีหน้า
ชื่อร้านชินเซ็นครับ
อ่าโอเคไปดูซิว่าตำรวจน้อยตำรวจร้อยโทเขาทำเป็นไหมฮะ
ครับ ก็ต้องให้เขา
น้องอ้ายทำเป็นไหมฮะ
สอนเขานะครับให้เขาเรียนรู้ลองผิดลองถูก
ถ้าย้อนกลับไปวันวันที่ท่านเข้าไปสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันรับตำแหน่ง
ครับ
กับวันออกจากตำแหน่งด้วยความรู้สึกทั้งสองวัน แตกต่างกันขนาดไหนยังไงครับ
วันที่รับตำแหน่งเนี่ย ปลื้มใจ
อ่า
ว่าเราทำได้แล้วก็มีความรู้สึกว่า ดีใจที่เราสามารถ สร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเองแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล
ครับ
แต่วันที่พ้นจากตำแหน่งเนี่ย
อ่า
ดีใจยิ่งกว่า
อ้าว
เพราะว่า มันจะมีสักกี่คนครับที่ที่ผ่านตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอยู่ครบจนเกษียณวันเกษียณอายุ
อ้าวส่วนมากไม่เหรอ
ผมเป็นผบตรคนที่สิบนะครับ
ฮะ
แต่ในสิบคนเนี่ย
ฮะ
มีแค่สามท่านที่ อยู่จนครบเกษียณอายุราชการตั้งแต่วันแรกที่เข้ามารับตำแหน่งนะครับผมมีจอมอนิเตอร์ติดอยู่ที่ห้าหน้าห้องทำงานเขาดาวตั้งแต่วันวันแรกวันที่สามร้อยหกสิบห้าเหลือสามร้อยหกสิบสี่เหลือหก หกสิบสาม แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง แม้กระทั่งเหลืออีก สามสี่ อาทิตย์
อ่า
ผมก็ยัง กังวลใจว่าตัวเราจะไปถึงวันที่สามสิบกันยาหรือไม่
เพราะอะไรฮะงานมันหนักหรือมรสุมการเมืองมันเยอะหรือมันอะไรฮะทุกอย่าง
หลายคน ตำ หน้าที่ตำรวจนี่ครับมันมีอะไรเกิดขึ้นได้
มันไปกระทบอะไรได้เยอะมากอ๋อ
ใช่และถ้าเกิดมันไปสร้างความเสียหายจนกระทั่งเรา จะต้องถูกพิจารณา
อ่า รับผิดชอบโดยการออกอ่า
ใครจะรู้
เห็นบอกเป็นวัน ลาตำแหน่งและมอบตำแหน่งใหม่ที่น่ารักด้วย
ครับก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนนะครับกล่าว ขานถึงว่าเป็นบรรยากาศซึ่งไม่เคยมี
เหรอฮะส่วนมากไม่เป็นอย่างนี้เหรอ
<laughs> ที่บอกก็คนมากับคนไปไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อยจะเจอกันรักกันอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้
ใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่งของโครงการที่บางคนอาจจะยังไม่รู้คือความตั้งใจของพี่ออสเป็นการส่วนตัวเลยว่าฉันจะทำโรงพยาบาลให้ให้กับสามจังหวัดชายแดนใต้ที่มีเจ้าหน้าที่เสี่ยงภัยอยู่มากมายเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ครับก็สืบเนื่องนะครับจากที่ ผมได้ไป ตรวจราชการแล้วก็ไปเยี่ยม
ฮะ ฮะ
ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็นอนพักรักษาอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐ
ฮะ ครับ
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ฮะ
ได้มีการสอบถามพูดคุยว่านอนหลับไหม
อ่า
สิ่งที่เขาตอบคือนอนไม่หลับ
อ้าว
ผมเกิดความคิดขึ้นในขณะนั้นทันทีว่าเขาไม่กล้าที่จะหลับ เพราะในเพราะในโรงพยาบาลของรัฐมีพี่น้องประชาชน
ผมงงเลย ธรรมดาเนี่ย อ่า
สารพัดเลยไม่สามารถจำแนกหรือแยกแยะได้ว่าใครเป็นคนดีคนร้ายมันอาจจะมีคนร้ายแฝงตัวเข้ามาก็ได้
อ๋อถ้าคนร้ายจะแฝงตัวเข้ามา ก็ได้เพราะว่าใครๆก็ป่วยได้
ใช่ไหม ใช่ครับ
อ๋อ
และใต้หมอนมีปืน นี่คือเขามีความ
อ๋อนี่คือเขากลัว
เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยก็เลยเกิดไอเดียขึ้นว่า เราน่าจะหาทางสร้างโรงพยาบาล สักแห่งอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย การคมนาคมสะดวก
อ่า
หลายคนจะได้เคยได้ยินนะครับว่า
กว่ากว่าจะเอามาถึงอ่าฮะ
ตายเพราะทนพิษ บาดแผลไม่ไหวเพราะว่ากว่าจะลำเลียงคนเจ็บจากที่เกิดเหตุ
ฮะ เกิดเหตุฮะ
ไปโรงพยาบาลเนี่ย
มันไกลไปเสียชีวิตก่อนระหว่างทาง
ครับ สองนาทีหรือหนึ่งนาทีก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ที่สำคัญมี
อ่า
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยแล้วก็มีแพทย์และพยาบาลที่มีความรู้ความสามารถ
ครบถ้วน อ่า
สามสี่ ประการนี้ก็จะสามารถช่วยลดการสูญเสีย
คืออันนี้ถ้ามองไปเรื่องงบประมาณลำบากละเพราะเราไม่ใช่ประเทศร่ำรวย
ไม่ครับ ใช่ใช่
งบประมาณเราจำกัดมาก
และมันมีลำดับความสำคัญ
อันนี้คิดก่อนเป็นผบตร
ใช่ใช่ครับ
เพราะไปตรวจราชการแล้วเจอ
ใช่มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าผม ไม่ได้เป็นผบตร ก็เลยตั้งใจว่าถ้า
อ่า
ตัวเองมีโอกาสหรือมีวาสนาได้เป็นผบตร
ครับ
จะทำสิ่งนี้
เองเลยเหรอไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินเลย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ วันนั้นก็มาถึงจริงๆ
อ่า
เมื่อเป็น ผมก็ต้องทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ครับ
แต่เงินที่ใช้โรงพยาบาลเนี่ยสองสามร้อยล้านสำหรับโรงพยาบาลขนาดหกสิบเตียงเนี่ยนะครับที่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเนี่ย
อ่า
มันต้องใช้เงินหลายร้อยล้านบาท เราจะทำยังไง
เอาละ ทำยังไงอ่ะ
ก็ได้ปรึกษาหารือกับเพื่อนนะครับคุณวิชัยศรีวัฒนประภาครับ
King Power
King Power ว่าเนี่ยผมคิดไว้ว่า อายุหกสิบปีเนี่ยผมไม่เคยจัดงานวันเกิดในลักษณะที่เป็นวันเกิดใหญ่โต
ครับ
อยากจะจัดสักครั้งหนึ่งเพื่อหาเงิน
ทำโรงพยาบาลเนี้ย
เป็น ทุนที่จะไปสร้างโรงพยาบาล
อ่า
คุณวิชัยก็พูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นผมให้คุณห้าสิบล้านหลังจากนั้นก็ได้ไปพบท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับเช่นท่านเจริญนะครับ
อ่า
ท่านธานินมีคนอื่นบริจาคเท่าไหร่
คือคือแต่ละท่านเนี่ยมีศักยภาพพอจะช่วยทั้งสิ้นอ่ะ
พอแต่ละท่านบอกอ้าวคุณวิชัยบริจาคเท่าไหร่อ่ะผมบอกห้าสิบล้านท่านก็บอกเอาผมห้าสิบผมห้าสิบเออไปเกินครึ่งโรงพยาบาลแล้วนะครับผม สามารถ ได้รับเงินบริจาคเกือบห้าร้อยล้านบาท คืนเดียวครับ
โอ้โห ไม่กลัวเหรอว่าเป็นร้อยร้อยคนเหล่านั้นเขาจะเฮ้ยเดี๋ยวแกลงเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะล้างแค้นแก
ถ้าเรากลัวในสิ่งที่ผิด
อ่า
แล้วเราจะมาเป็น
อ๋อ
เพื่ออะไรตำรวจรับสวยรับสินบนนะครับผมโทษประชาชนด้วยจะช่วยไปเสียผมหน่อยผมไม่มีเวลาไป
อ่า โมจา อ่าผมไม่มีเวลาผมรีบ
แต่เวลาไปเล่าให้คนฟังเมื่อกี้กูถูกตำรวจไถ
One Young World เป็นเวที ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคนรุ่นใหม่ เป็นเวทีที่คุยกันแลกเปลี่ยนกัน รับฟังความคิดเห็น รับแรงบันดาลใจจากผู้ใหญ่เสน่ห์ของกทมเนี่ยก็คือคุณค่าของวัฒนธรรม
อ่า อ่า
วาระเนี่ย เขาเลือกกันเอง ผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นผู้กำหนดครับ
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา วันนี้ทุกผลิตภัณฑ์ตราช้างเรียกชื่อใหม่ว่า เอส ซี จี